สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ เอานี้ขึ้นก่อนนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนเจอบ่อยสุดนะ เจอบ่อยบ่อยเล่นไม่เยอะนะ แต่ว่าโดนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถพูดได้นะฮะพูดได้ว่าเล่นเล่นจนช่ำชองนะโดนจนช่ำชองนั่นเองกับ ชิรานุยนั่นเองนะครับนุบาทามะเนาะก็ เก่งไหมเอาจริงๆ คือพ่อคิดว่ามันเก่งมากเลยนะ เก่งแบบโคตรเก่งเลยนะ แต่ เอาที่พูดตรงๆนะก็ promo มีส่วนช่วยในการให้มันเก่งเนาะซึ่งถ้าไม่มี promo คุณพ่อก็มีตัวแนะนำเหมือนกันนะครับ deck นี้คุณพ่อใส่ promo ทั้งหมดที่มีนะฮะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มกับ promo นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีก็ ถ้ามันแพงมากๆจริงๆ คุณพ่อก็ไม่แนะนำให้หาซื้อนะ เพราะว่า การ์ดในชุดมันก็เล่นได้เอาจริง ๆนะครับ โอเค ตัวเริ่มนะฮะคุณพ่อชอบไอ้ตัวเนี้ย ชอบมาตั้งแต่ภาค G แล้ว เพราะฉะนั้นคุณพ่อยังใส่ตัวเริ่มเป็นตัวนี้นั่นเองก็เป็นตัวใหม่เนาะ มาโดอิเนาะ เลยทับจั่วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3หรือสูงกว่า เอ้ยเกรด1หรือสูงกว่าอีกคือชูทิเกตเนาะตาไปมองเกรด3ไงก็เลยเกรด3หรือสูงกว่าเลย ตัวจริงๆก็คือจะบอกว่ายืน van แรกก็ได้ แต่ว่าถ้ามันยืนเป็นโอโบโลแล้ว คุณก็สามารถเอาไอ้เนี่ยมายืนคางก็ไม่น่าเกลียด มันก็นินจาชิรานุยเฉยๆนะครับ12,000มี protect active vanguard ทิ้งมือ1ใบหาชิรานุยโอโบโลจากกองไม่เกิน1ใบ superior ในสภาพ stand แล้วก็สับกอง ถ้ากับว่าถ้าคุณกด skill บนได้ คุณจะฟาร์ม protect ได้2ใบใน1 turn นะครับ แล้วก็ จริงๆ deck เนี้ยมันจะต่างกับพวกลูอาร์ตต่างกับพวก มันก็สื่อหรือเกียร์คอนิเคิลตรงที่ ไอ้เจ้าเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องยืน van เพราะว่าตัวที่ยืน van จริงๆอ่ะมันควรยืนโอโบโลไอเนี่ยมันสมควรแค่ว่ามันขึ้นมือมาแบบ drive check มาได้เงี้ยแล้วโอโบโลเรายังไม่หมด deck คุณก็ ride แล้วก็ stride เป็นโอโบโลมา หรือ superior call ก็ตามเป็นโอโบโลมา เพื่อที่จะฟาร์ม protect 2ใบไม่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันยืนเป็นโอโบโลยาวได้เลย เอาอย่างนี้ดีกว่า สมมติว่า ขึ้น ride van บังคับว่าเกรด3บนมือมีแค่โอโบโลคุณก็โอโบโลมา ride แล้วก็ เผอิญไปเปิด5หา3เจอไอ้นี่อ่ะก็ลงข้างมาตีบวกหมื่นก็ได้ ก็ skill ล่างนะครับ เพราะว่า skill ล่างอ่ะทำให้มันไม่จำเป็นที่จะต้องยืนในนี้เป็น van auto rear นะครับ เมื่อมันโจมตี van คู่แข่ง ถ้าเรามี vanguard ติดชิรานุย ตัวมันบวกหมื่น แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้เอามันยัด soul จั่วนะครับ แล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบยกทิ้ง ยกหนึ่งใบขึ้นมือและทิ้งมือให้หนึ่งใบ เก่งโคตรโคตรเก่งเลยคือเกลียดมากเลยนะ ไอตอนอ่านอะหรือไอตอนที่อ่าน skill อะว่า เอ้ยยกมือหนึ่งใบทิ้งนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเวลาพอเล่นเองหรือเจอจริง ๆ โคตรเกลียดนะแบบเกลียดเกลียดนะ มันบังคับทิ้งแบบมือแบบ รู้ทิ้งไม่รู้ทิ้งอะไรมันเพราะว่าถ้าแบบทิ้งเกรด3ไปปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามมันก็ใช้โอโบโลไง นั่นเองนะครับคุณพ่อใส่โอโบโลไว้แค่3ใบนะครับเพราะว่า เท่าที่เล่นมาโดนมาเล่นมา3ใบค่อนข้างโอเคเนาะเพราะว่า เรามีไอเนี่ยอยู่แล้ว1ใบ นั่นเองเรามีนี่อยู่แล้ว4ใบทำให้ไอเนี่ยมันลดลงได้ซึ่งถ้าคิดว่าเอ้ยคุณพ่อผมอยากเพิ่มเป็น4ไม่มีปัญหาเพิ่มได้เลยนะครับไปลดใบอื่นลงเนาะ ก็แนะนำว่าไปลดเกรด2ลงก็ได้ มังกรนินจาปีศาจชิรานุยโอโบโร 12,000 มี protect นะครับ Continue Vanguard ใน turn เล่าถ้าใน soul เรามีชิรานุย2ใบหรือมากกว่า ตวนบวก 15,000 เป็นยืนเป็นตีอยู่ที่ 27,000 ตลอดกาลถ้ามีชิรานุย2ใบใน soul แล้วก็ คุณสามารถทำ drive check ได้ต้องบอกว่าเมื่อหน้ากากบงการโจมตีมันสามารถ drive check ได้ก็คือถ้าเราสามารถฟาร์มชิรานุยใน soul ได้2ใบปุ๊บ ไอ้หน้ากากเนี่ยมันจะได้เช็คได้สมมติว่าคุณไปบายเกรด3ไอ้นี่จะมี2 drive เหมือนกับเกรด3ที่บายถ้าคุณบายเกรด1มันก็จะมีอยู่แค่1 drive ถ้าคุณไปบายฟีนิกซ์โง่ๆของเกียร์มันจะตีอยู่ 15,000 3 drive เพราะว่าอ๋อไม่ได้สิเพราะมันช่อง van เนาะก็มีเอ้ย ฟีนิกซ์มันเป็น skill 3 drive นี่ เมทัลลิก้าฟีนิกซ์คุณก็จะได้ตี 15,000 3 drive นั่นเองนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายสุดๆเนาะ skill ล่านะครับ Active Vanguard once per turn blast 1ทิ้งมือ1ใบเลือก unit จากช่อง rear หรือ drop คู่แข่ง1ใบ เอาใบนั้นไป bind ถ้าคุณทำการ bind call token ลงช่อง rear ในแถวหลัง van แล้วก็จนจบ turn token จะบวกพลังจะได้พลังแล้วก็ได้ cri ตาม จะได้พลังได้ cri ได้ skill ตามการ์ดที่บายใบนั้นนั่นเอง ก็ถ้าไอ้การ์ดใบนั้นมันมี skill ในช่อง rear มันก็จะได้ skill ด้วยอย่างสมมติมี skill เมื่อตีงัดลุกอย่างที่คุณพ่อบอกในตอนรีวิวสมมติว่าก๊อปคลิกไทฟูนครับและแถวหน้าคุณไปลงอย่างเงี้ยเต็ม อาจจะไอ้นี่อาจจะสมมติว่าเป็นไอ้นี่ก็ได้อะฟุกสมมตินะ เพราะว่าถ้าไอ้นี่มามันใช้ไม่ได้ไงอะ แล้วคุณก็เอาไอ้นี่ตีครับ ไอ้นี่ก๊อปคลิกไทฟูนใช่ไหมตีครับ blast หนึ่งแถวหน้าเต็มลุก นั่นเอง แต่ถ้าคุณไปก๊อปเป็นเกรด3หรือไปก๊อปเป็น อะไรก็ตามใน soul มีชิรานุย2ใบ สมมติก็เป็นเกรด3ไอ้นี่ก็จะตีเช็ค2 drive ก็จะตีที่ 13,000 หรือ 12,000 มี2 drive คุณก็กระจาย trigger ได้เลย เป็น deck ที่แทบจะการันตีตี4ครั้งทุกเกือบจะทุก turn ทำให้ deck มันน่ากลัวมากๆนั่นเองนะฮะ ใส่ไว้3ใบหรือ4ใบก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับก็ไปลดเกรด2เอาเนาะ ตัวรองเป็นตัวที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากเพราะว่าอย่างที่คุณพ่อบอกว่า ชิรานุยเป็น deck ที่ตี4ครั้งได้เกือบจะทุก turn เท่ากับว่า ฝั่งตรงข้าม การ์ดยากมากถ้าเจอเจ้านี่นะฮะ มานินจาแห่งการเนรเทศมิสึคาเซ 12,000 ไม่มี protect นะครับ auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast เกรด3 1ใบ ใน turn นั้นคู่แข่งจะไม่สามารถ call มันบอกว่า call นะ การ์ดเกรด ซ้ำกันได้ใน turn เท่ากับว่าถ้าเขาเคย call เกรด2มาการ์ด จนจบ turn เขาไม่สามารถใช้เกรด2มาการ์ดถ้าเคย call เกรด1จนจบ turn ไม่สามารถ call เกรด0จนจบ turn ไม่สามารถ call เกรด0ถ้าว่าตี3 wave 1 2 3 call 0 1 2 wave สุดท้าย ฝั่งตรงข้ามจะการ์ดได้แค่เกรด3หรือ intercept หรือรับ dam ถ้ากับว่าเขายืนเส้น5ปุ๊บแทบจะการันตีเลยว่าโดนแน่ๆ1 dam เส้น4เส้น5อะไรก็ตามไอเนี่ยคือเห็นผลสุดคือขึ้นเส้น5เส้น4อาจจะไม่เห็นผลเนาะเพราะว่า เขาอาจจะปล่อย1 dam หรืออาจจะ โดน trigger อาจจะปล่อยไม่ได้เลยก็ตายอยู่ดีเก่งเก่งมากซึ่งมีตัว sup ด้วยคุณพ่อจะเอาไอ้นี่มาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามีตัวที่จะพูดถึงในอนาคตนะฮะ ตัวรองนะครับตัวเกรด2สุดแกร่งนะฮะมันกระสึกเกลเนาะ 9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1 soul 1จั่ว1บวกพลัง 6,000 อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับเมื่อจบการตัดสินใจโจมตีเอามันยัด soul เลือก rear guard ของเรา1ใบเด้งขึ้นมือ เก่ง ซึ่งใบเนี้ยมันหายากแล้วแหละคุณพ่อเข้าใจซึ่งถ้าไม่มีไอ้นี่จะมีเจ้านี่มาใส่แทนกันได้นะครับก็จะเป็นฟูไรในชุดเดียวกันเนาะ auto van เมื่อลงสนามคู่แข่งทิ้งมือ1ใบถ้าทิ้งเกต แล้วคู่แข่งจั่ว1ถ้าทิ้งเกต0ได้จั่วนะครับ อีก skill นึง auto van rear มันโจมตี blast 1เอา rear guard ของเรา1ใบเด้งขึ้นมือ ตัวมันบวก 6,000 แล้วก็จั่ว1ก็คือ skill เหมือนกันเลย แทบจะคล้ายกันเลยแต่ว่า เกลมันใช้ง่ายกว่าคุณพ่อเลยใช้เป็นเกลเนาะ ซึ่งถ้าไม่มีเกลก็จะมีตัวนี้ใส่แทนไปเลย4ใบเหมือนกันนะครับ Combo นรกนะฮะ สัตว์นินจากิวมาโดใส่ไว้3ใบนะครับ 9,000 shield 5,000 auto rear guard เมื่อลงสนาม blast 1คู่แข่งเอามือ1ใบมา call ลงช่อง rear skill auto ไม่เกิด อีก skill หนึ่งก็มันโจมตีนะครับถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3ตัวบวก 5,000 คู่เนี้ยเป็นคู่นรกด้วยกันวิธีเล่นของมันก็คือ เอาไอ้ยักษ์เนี่ยลงมาก่อน กด skill soul blast เกรด3 1ใบครับจนจบ turn นี้คู่แข่ง call การ์ด เกรดไหนแล้วไม่สามารถ call เกรดนั้นได้อีก คุณก็ลงไอ้นี่ต่อ1 blast ครับเขาได้1 counter blast คู่แข่งเอาการ์ด1ใบลงช่อง rear call ลงช่อง rear ถ้าเกิดว่าคู่แข่งถ้าเขาให้เกรด3ก็คือโอเค แต่ถ้าเขาไม่ให้เกรด3เขาให้เกรด2ถ้าเกิดว่าคู่แข่ง call เกรด2ไปแล้วครับใน turn นี้ คู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาการ์ดเกรด2มาป้องกัน call เกรด2ได้อีกก็คือไม่สามารถเอาเกรด2มาป้องกันได้อีก จะป้องกันได้แค่เกรด3เกรด1เกรด0แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด0แบบมีแต่เกรด0เขาเอาเกรด0มาให้อย่างเงี้ย จนจบ turn นี้เขาไม่สามารถป้องกันได้แล้วนะ คือแบบถ้าคุณมีไอ้สองตัวนี้ขึ้นมือสักสองใบคุณอาจจะ แล้วคุณแข่งอยู่เส้น4ปุ๊บอ่ะคุณอาจจะแย่แย่แย่ๆเขาหน่อยโดยการเอาไอ้นี่มาแล้วก็ลองไอ้นี่ปุ๊บเพราะว่าเนี่ย soul blast เกรด3กับชิรานุยมันคือ easy มากๆไง ชิรานุยมี soul เกรด3อยู่แล้วไง อาจจะแย่ๆดูเพื่อไหลตายได้ แบบมีแต่เกรด0อย่างเงี้ย แล้วเขาต้องให้เกรดอื่นมาเพื่อที่จะเอาเกรด0มาการ์ดหนึ่งครั้งอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละนะฮะ คู่นรกเนาะ อันนี้คุณพ่อใส่ไว้สองใบนะครับ เป็นเกณฑ์ไข่อันนี้จริงๆมันตอนที่คุณพ่ออ่านรีวิวคุณพ่อคิดว่ามันเหมาะกับสาย Evil Decoy Token เนาะแต่ว่าพอมาลองจริงๆแล้ว ให้มัน buff ไปเถอะ buff ให้หน้ากาก เพราะว่าบางทีหน้ากากมันต้องก๊อปเกรด2ที่มี skill ไง แล้วไอ้แล้วมันตีอยู่แค่10,000หรือ9,000อย่างเงี้ย มันไม่ข้ามเส้นไง มันต้องรอได้ trigger เอาไง ใส่นี่ไปจบๆ ตียังไงก็เข้า van นะฮะ ก็จะเป็นมังกรนินจา เกณฑ์ไข่ 9,000 ชีวพันธ์ continue rear guard ใน turn เล่า ถ้าเรามี token unit อยู่ token unit ทั้งหมดและตัวมันบวก 5,000 อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อลงสนามเลือก rear guard หนึ่งใบ unit นั้นได้ความสามารถ boost จนจบ turn แล้วก็ เลือกถ้าคุณเลือก unit ใบอื่นที่ไม่ใช่ unit นี้ soul charge หนึ่งก็จิ้มตัวมันนั่นแหละ แล้วให้มัน boost ไป <laughs> หรือจะไปจิ้มวัวก็ได้ แล้วแต่ชอบนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้ามันใส่สองใบ ซึ่งคุณพ่อใส่ promo ไว้สองใบนั่นเอง ถ้าไม่ใส่ promo คุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่ไอเนี่ยสี่ใบไปเลยก็ได้ มังกรนินจา เกนกัน 9,000 ชีวพันธ์ auto rear guard เมื่อโทเค็นหน้ากากของเราโจมตี blast หนึ่ง soul หนึ่งค้นหาการ์ดจากกองไม่เกินหนึ่งใบที่ชื่อเหมือนกับ van เอามันยัด soul แล้วก็สับกอง ถ้าคุณเอาเข้า soul ตัวนี้บวก15,000เป็นตัวที่เอามาเล่นฉุกเฉินในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะ call ชิรานุยธรรมดาได้ แล้วเราต้องเป็นยืนเป็นชิรานุย อาจจะมีแค่ชิรานุยไอ้นี่ในช่อง van และ superior มา แต่ว่าไม่มีข้าง คุณสามารถเอาไอ้เนี่ยมาลากชิรานุยจากกองเข้า soul ได้ นั่นเอง ใส่ไว้คู่เดียวพอนะครับ เพราะว่าอันจริงๆคือเปอร์เซ็นต์ใช้ก็ค่อนข้างไม่เยอะขนาดนั้นเนาะเพราะว่า deck นี้หาชิรานุยง่ายและหาชิรานุยเยอะเนาะ ใส่ไว้ ถ้าไม่มีไอ้นี่ก็ใส่ไว้นี่สี่ใบได้เลยนะครับ เกรดหนึ่งใบแรกก็เป็นหาใหญ่เลยนะครับ เป็น promo ที่หายากมากเนาะก็ต้องรอเขา re ออกมา ซึ่งคุณพ่อคิดว่าน่าจะ re แหละ สักทางในทางหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่มีใบนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีตัวตายตัวแทนอยู่อยู่แล้วนะครับ อ่ะ นินจาปีศาจโทบิอิดาจิ 8,000 shield หมื่น continue rear guard ใน turn เราถ้าเรามี token unit อยู่ token unit ทั้งหมดบวกพลัง 5,000 ก็จะเหมือนกับเกณฑ์ไคถ้ามีคู่กันก็จะบวกหมื่นเลยทีเดียว อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดเดียวกับ vanguard ของเรา สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ soul blast แทนได้เคาน์เตอร์แทน counter blast ได้ก็เหมือนกับ Abyssal Owl สามารถจ่าย counter blast หรือ soul blast แทนก็ได้ เปิด top deck 7ใบหาชิรานุย1ใบขึ้นมือนะฮะ ก็เป็นตัวหาชิรานุยนั่นเองแล้วก็สามารถเพิ่มพลังให้โทเค็นได้ ซึ่งอันนี้ผมบอกว่ามันแพงและมันหายาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใส่อะไรแทนได้ ใส่ตัวในชุดเลยนะครับ ใส่เป็นซาดามูเนะแทนไปเลย ก็ลงช่อง van เปิด 7 หยิบชิรานุยขึ้นมือนะครับ แล้วก็ auto rear เมื่อลงสนาม soul blast 1คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือ1ใบ ตัวนี้จะบวกพลังตามพลังป้องกันจนจบ turn เนาะแล้วก็จั่วหนึ่งคู่แข่งจั่ว ไม่มีใส่ตัวนี้แทนนะครับ4ใบเหมือนกัน แล้วก็ใส่เปิด5 3เต็มนะครับ เพราะว่า deck นี้ต้องการชิรานุยขึ้นมือแบบเยอะๆมากๆเนาะก็เปิด5 3ง่ายสุดนะฮะ ก็ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือนะครับ เปิด deck 5ใบหยิบเกรด3 1ใบขึ้นมือถ้าหยิบขึ้นมือ1ใบทิ้งมือ1ใบ ที่เหลือก็กองสับ อีก skill หนึ่ง continue rear guard ใน turn เรานะครับ ถ้ามี token unit อยู่ในสนามบวก 5,000 แล้วก็ตัวที่เขา re มาให้ในกล่องนะครับ ตัวช่วยหงาย dam ของเรานั่นเองก็จะเป็นซากุระฟุบุกิเนาะ8,000 shield หมื่น auto rear เมื่อลงสนาม ถ้าเรามี unit 3ใบหรือมากกว่า ทิ้งมือ1ใบ ตัวมันบวก 3,000 ถ้าเรามี damage zone หงายอยู่1ใบหรือต่ำกว่าหงาย1 dam ด้วย แล้วก็จั่ว1เก่ง เอามาเล่นต้นเกมก็ได้ เอามาเล่นกลางเกมหรือท้ายเกมก็ยังไหว แต่ว่าท้ายเกมจริงๆก็คือไม่ค่อยแนะนำเนาะ แนะนำสักต้นเกมหรือกลางเกมเนาะ ค่อนข้างดี อย่างลง van เป็นเกลมันก็สึกเกลนะก็ลงข้างข้างหนึ่งแล้วก็ลงไอ้นี่มา ทิ้งมือหนึ่งมี3ตัวบวก3,000จั่วแล้วก็หงาย dam แล้วก็เล่นต่อ3เลน ตีเลนละ 9,000 เลนละหมื่น trigger คุณพ่อใส่เป็น draw trigger draw PG 3ใบนะครับ แล้วก็เน้นเร็วนะฮะ คุณพ่อก็เลยใส่เป็น cri 9นั่นเอง ใส่เป็น cri sentinel ใบหนึ่ง แล้วก็ cri ธรรมดา 8 นะครับ เพราะว่า deck เนี้ยมันเป็น deck ที่มี protect บนมือเยอะ แล้วก็จั่วจริงๆก็คือถ้า จะให้มันจั่วเยอะก็คือต้องเอา ไอ้หน้ากากเนี่ยก๊อปเกรด3มันจะได้จั่วเยอะ ก็นั่นแหละ ก็ถ้าไม่มีหน้ากาก ไม่ได้ก๊อปเกรด3มันก็จะจั่วได้ลดลง หน่อยนึงแต่ว่าเรามีเกล ที่ค่อนข้างจะแบกในการจั่วเราอยู่แล้วก็เลย ผมคิดว่ามือมันค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วจากเพราะว่าเราใส่ ไอ้นี่ด้วยแหละมันเลยทำให้มีมือเยอะขึ้นมานะครับ แล้วก็ฮิว4เนาะ ฮิวพ่อใส่ฮิวเก่านะเพราะว่าฮิวเก่าคุณพ่อเป็น full art หมดเลยนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันเป็น full art อ่ะ วิธีเล่น deck นี้จริงๆมันไม่ใช่ deck combo นะมันเป็น deck กึ่ง control ซะมากกว่า อ่ะ ขึ้นหนึ่ง ขึ้นหนึ่ง perfect ของมันจะมี2ตัวก็คือไม่หนูก็เปิด5 3อ่ะ ใช้ง่ายสุดถ้าอยู่ที่ว่าคุณเริ่มก่อนเริ่มหลังถ้าคุณเริ่มก่อนแล้วมีตัวเลือก2ตัวนี้คุณพ่อแนะนำว่าให้เอาไอ้นี่ลงมา เพราะว่ามันสามารถหาเกรด3ได้ถ้าไอ้นี่ลงมาปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด0แล้วเราไม่มี counter blast มันจะเป็นวานิลา 8,000 แล้วแต่ถ้าเราเริ่มหลังฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด1เราก็ ride เป็นหนูหนู soul blast ตัวเริ่มเปิด7หาชิรานุย ก็ได้ซึ่งก็เหมือนกันถ้าเราเริ่มเป็นไอ้นี่ก็ ride เป็นไอ้นี่เหมือนกันค่าเท่ากัน ขึ้น2ขึ้น2จริงๆก็ ride ไปเถอะไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ก็ให้ดีก็อาจจะเป็นเกล ค่อนข้างจะ perfect สุด blast 1 soul 1จั่วบวก6,000แล้วก็เก็บมือไว้เล่น turn หน้า turn 3 perfect ride ของมันคือชิรานุยนี้นะ perfect ride ของมันคุณพ่อจะเชียร์ว่าโอโบโลเป็นตัวยืน van ที่ดีที่สุดแต่ถ้าขึ้น3แรกคุณพ่อแนะนำว่าให้ขึ้นเป็นชิรานุยนี้ แล้วก็ทิ้งมือ1ใบครับซูพีไลเป็นโอโบโลถ้าว่าคุณจะได้ protect 2ใบ แล้วที่เหลือคุณก็เล่นตามใจชอบคุณเลยเปิด5 3เจอไหมถ้าสมมติเจอชิรานุยครับเจอชิรานุย ขอ อีกข้างหนึ่งคุณอาจจะเอาตัวไหนมาเล่นสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นเจ้านี่ก็ได้อะง่ายๆเลยกินไข่ โคตรง่าย เล่นอยู่แค่นี้ข้างนี้อยู่นี้ก็ได้ skill van ครับ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งเรียก โทเค็นแล้วก็บายหนึ่งใบครับคุณก็ไปจิ้มเอาอยากได้ตัวไหนคุณก็ไปจิ้มให้ดีคือจิ้มเกรด3แบบไม่รู้จิ้มอะไรละจิ้มเกรด3หรือถ้าเจอลูอาร์ตอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปจิ้มชาลอนไปจิ้ม ค้างคาวไปจิ้มตัวยัตโซ ไปจิ้มนกจั่วหรือไปจิ้มแดกไดเวอร์ลูอาร์ต คุ้มสุดไปเจอกับรอยอนบัตเตอร์ ก็อาจจะไปจิ้มบัตเตอร์ดาร์กบัตเตอร์เบดหรือไปจิ้ม ออเดอร์อะไรพวกนี้ก็ได้หรือถ้าไปเจอกับอะไรกัน ของใหม่ๆหน่อยของใหม่ๆหน่อย คือตอนนี้คิดไม่ออก <laughs> ตัวที่มันวนหลุมได้อย่างแกนบูก็ได้อะแกนบูก็อาจจะไปจิ้มง่ายเลย มังกรกระดูกเรือ ไอ้เจ้า เฉดทั้งสองเฉด โคลัมบาดอะไรพวกนี้เนาะก็แล้วแต่เลยเจออะไรมาก็จิ้ม เล่นเพลมูนจิ้มอะไร จิ้ม <laughs> จะบอกว่าจิ้มไอ้นี่จิ้มมังกร ก็โง่เกินเนาะ <laughs> มังกร twin drive ก็จริงแต่โง่เกินนะเพราะว่าพลังศูนย์ก็จะอยู่ที่พลังศูนย์นะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เล่นยากเลยนะ ก็จะได้แค่พลัง 5,000 จากไอ้นี่ซึ่งถ้ามีน้องหนูอยู่คุณก็จะได้พลังเป็น10,000ก็จริงก็ยังดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ ที่ดีที่สุดคือทำให้เพลมูนเล่นลำบากเพราะว่าถ้าเราไปจิ้มมังกรเพราะว่าเพลมูนส่วนใหญ่ใส่มังกรแค่2ใบถ้าเราจิ้มมังกรออกไปหมดแฮร์รี่ตายบอกได้เลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ที่เหลือๆก็น่าจะไม่มีอะไรมากก็ พวกที่ไม่เล่นที่เล่นกับ drop ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะเพลมูนแกนบู นะ ชาโดแค่นี้เนาะที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรเล่นกับ drop แล้ว แล้วก็บรรเลงเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาอันนี้เริ่มก่อน ตี boost ไปเลยก็ได้ 30,000 ตีเสร็จครับยัด soul จั่วถ้าเกิดว่าตอนนี้ใน soul เราจะมีชิรานุย2ใบแล้วปุ๊บ ไอ้นี่ใน turn จะบวก 15,000 นี่จะเช็คได้ถ้าเราจิ้มเกรด2ก็จะใช้2 deck จิ้มเกรด1เกรด2จะได้1 drive ถ้าเราจิ้มเกรด3หรือจิ้มเกรด4ที่มี twin เดียว twin drive triple drive คุณก็2 drive หรือ3 drive ไป ก็เอานี้เปิดก่อนก็ได้เพราะว่ามันตีแค่ หมื่นอาจจะ 13,000 หรือ 23,000 ก็แล้วแต่เพราะว่าเรามีตัว buff พลังอยู่2ตัว ไอ้นี่บวก 5,000 ไอ้นี่บวก 5,000 van ตี 27 แล้วก็ trigger ลงข้างนี้ ข้างนี้ มันจะตีสตาร์ทที่17 27 ได้ trigger เป็น 37 โคตรแรงเล่นอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ขึ้น turn ใหม่อันนี้ตีเสร็จจบ turn ระเบิดกับ extra deck ขึ้น turn ใหม่ถ้าสมมติว่าคุณบนมือไม่มีชิรานุยเก่านี้แล้วแต่ว่าคุณเผอิญว่ามีโอโบโลคุณพ่อแนะนำว่าให้อะไรโอโบโลไปเลยจากมือ ไม่ต้อง superior แล้วแบบไปเปิดไปลงไอ้นี่มาใหม่หรือไปลงไอ้นี่มาใหม่แล้วไปเปิดเจอหรือไปได้เช็คได้หรือไปบัตโซจัวได้คุณค่อยมาลงข้าง พอ deck นี่คุณพ่อบอกว่ามันไม่เหมือนกับ deck superior ride อื่นๆที่จำเป็นต้อง ride ร่างเก่าเพื่อที่จะหาร่างใหม่มา ride ทับเอาจริงๆถ้าทำได้มันดีไหม ทำได้มันดี แต่ก็ไม่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้น มันเป็น deck ที่เอาไอชิรานุยเก่าเนี่ยมายืนข้างแล้วก็ ไล่หวดไปแทนได้เลยนั่นเอง ก็ ประมาณนี้นะครับกับ deck ชิรานุยเนาะก็เป็น deck หนึ่งใน deck ที่ โคตรเก่งในชุดนี้นะเอาจริงๆคือสูสีกับลูอาร์ตได้เลยนะที่ลูอาร์ตที่มันโดน nerf มาเนี่ย สู้ได้สบายบรือนะครับแบบวัดมือวัด drive วัดกึ๋นของคนเล่นได้เลยนะว่า คู่แข่งจะสู้เราได้ไหมนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อค่อนข้างอวยนะ ทั้งที่เพราะว่าหนึ่งละคือคุณพ่อชอบชิรานุยโอโบโรมากๆนะร่างนี้ไม่ค่อยชอบนะคุณพ่อชอบร่างโอโบโรตั้งแต่ภาค G แล้วนะ <laughs> แล้วก็นั่นแหละนะครับลูกเล่นมันน่าสนใจนั่นจากการเล่นกับหน้ากากควบคุมหรือหน้ากากชิไฮนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นได้หลายๆใบถ้าใบไหนไม่มีคุณพ่อ หยิบใบแทนมาให้ทุกใบแล้ว เอาจริงๆคือซื้อชุดนี้ชุดเดียว เล่นแทบจะได้เลยขาดแค่ดอ PG อย่างเดียว คุ้มนะเป็นชุดที่เป็นของใหม่ที่แทบจะหาของเก่าน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าไทแวนเขา reprint ฟูบุกิมาให้ด้วยนั่นแหละแล้วก็ reprint ยักษ์เกรด3มาให้ด้วยนั่นแหละทำให้มันไม่ต้องหาของเยอะนั่นเองนะครับก็ ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับวันนี้คุณพ่อ ไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ